ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แผนไหนดีส่อง3แท็กติกเชลซีรองรับใช้งานเฟลิกซ์ เปิด 3 แท็กติกที่เกรแฮม พ็อตเตอร์กุนซือเชลซีคงจะนำมาใช้งานรองรับชูเอา เฟลิกซ์หลังเตรียมยืมจากแอตมาดริดมาล่าตะข่ายจนจบฤดูกาลนี้ เชลซีใกล้ที่จะได้ชูเอา เฟลิกซ์กองหน้าแอตเลติโกมาดริดมาเข้าถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบยืมตัวในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคม โดยคาดว่าสิงห์บลูจะต้องจ่ายค่ายืมตัวจำนวน 11 ล้านยูโรและอาจไม่มีออปชั่นซื้อขาด ในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวนี้เชลซีได้นักเตะมาเสริมทัพแล้ว 3 ราย แต่เป็นพวกดาวรุ่งทั้งนั้นได้แก่อันเดร ซานโตส มิดฟิลด์บราซิเลียน เบอร์นัวบาเดียชิลปราการหลังชาวฝรั่งเศส และดาวิดดาโทโฟฟาน่ากองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์ หากเฟลิกซ์ย้ายมาอยู่กับเชลซีก็เป็นที่คาดว่าเกรแฮม พ็อตเตอร์กุนซือของทีม จะมีแผนไว้รองรับการเล่นของกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสไว้ดังนี้ 1 ระบบ 4-3-1-2 เล่นหน้าคู่กับฮาแวส แนวรับมีเกปา อาริซาบาลาก้าเฝ้าเสา ขณะที่แผงแบ็กโฟให้ริสเจมยืนแบ็กขวา ด้านเบนชิเวลรับบทแบ็กซ้าย ส่วนคู่เซนแบ็กเป็นคาลิดู คูลิบาลีกับติอาโก้ ซิลวา ขยับมาที่แดนกลางให้เอ็นโกโลกองเต้ทำหน้าที่คอยตัดเกมอยู่ข้างหลังเดนนิส ซากาเรียกับมาเตโอ โควาซิช ขณะที่เมสัน เมาท์จะทำหน้าที่เพลย์เมเกอร์อยู่หลังคู่ อย่างไรก็ตามผลงานของอดีตนายใหญ่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนน่าผิดหวังสิ้นดี โดยปัจจุบันทีมร่วงไปอยู่อันดับ 10 มีแค่ 25 คะแนนห่างจากท็อป 4 ถึง 10 แต้ม โดยเหตุนี้ทำให้บรรดาสาวกสิงห์บลูไม่พอใจอย่างมาก ถึงขั้นเรียกร้องให้บอร์ดบริหารปลดพอตเตอร์ออกจากตำแหน่ง จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เอลชิลินกิโตสื่อในแดนกระทิงดุรายงานว่าเชลซีล็อกเป้าเอริเก้ให้เข้ามากอบกู้ความย่ำแย่ในเวลานี้ และจะยื่นข้อเสนอสัญญา 3 ปีพร้อมค่าจ้าง 12 ล้านยูโรต่อซีซั่น อย่างไรก็ตามสิงโตน้ำเงินครามต้องเจอกับคู่แข่งสำคัญเนื่องจากแอตเลติโกมาดริดก็สนใจอยากร่วมงานกับเอนริเก้เช่นกัน หลังเจ้าตัวตัดสินใจอำลาทีมชาติสเปนหลังนำทัพกระทิงดุร่วงตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ กระนั้นนอกเหนือจากชื่อของเอริเก้แล้วยอดทีมแห่งทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ยังสนใจซินดีนซีดานและเมาริโซโปเชตติโนสองเทรนเนอร์ฝีมือดีที่ยังอยู่ในช่วงว่างงาน ให้เข้ามานั่งเก้าอี้นายใหญ่ หากพวกเขาตัดสินใจปลดพอตเตอร์จริงๆไอเชลซี 1 เมาริโซโปเชตติโน 17-20 2 ไบเดนโรเจอร์ 9-1 3 ดิเอโก้ ซิเมเน่ 10-1 4 ซินดีนซีดาน 12-1 5 โทมัส ทูเคิล 14-1 6 โชเซ่ มูรินโญ่ 16-1 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ